เทศ อุ้ม รักแรกเสี่ยงตาย สบตาฝ่าดงกระสุนวิ่งหลบระเบิด รักแรกพบมันจะธรรมดาได้ไงล่ะ ค่ายเมตตาและมหานิยมเลยทำจัดใหญ่ ให้พระนางเคมีใหม่เทศไมรอนและอุ้มอิสยา ได้เจอหน้ากันครั้งแรกท่ามกลางดงกระสุนและดงระเบิดเรียกได้ว่า ฉากเปิดของละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์ที่แปลกใหม่เร้าใจ เพราะแทนที่จะได้รักแรกพบสบตากลับกลายเป็น รักแรกพบเอาปืนจ่อหน้ากันเลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร วันนี้เอาเบื้องหลังการถ่ายทำมาฝากให้ดูเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนใครค่ะ ซึ่งฉากนี้เป็นตอนที่ร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพ ขึ้นเชียงรายวางแผนปราบปรามแก๊งค้ายามังกรแดง แต่บังเอิญเกิดการเข้าใจผิดว่าใจพิสุทธิ์เป็นนางเอกนกต่อ พวกเดียวกันกับพวกค้ายาเลยวิ่งไล่จับยิงกันหูดับ ก่อนจะโดนระเบิดเกือบตายกันทั้งคู่ ซึ่งฉากนี้พี่เหมียวประวรรัตน์ผู้กำกับแท็กทีมพี่นกฉัตรชัยผู้จัด ผู้กำกับการการแสดงและกำกับคิวบูที่ดูแล้วเชื่อมือไม่ได้เลยค่ะว่าต้องออกมาสมจริงสมจังอย่างแน่นอน เพราะพี่นกบอกว่าฉากเปิดจะเบาได้ยังไงมันต้องปังปังปัง เลยบอกให้ทีมเอฟเฟกต์ขนกระสุนที่ใช้ในการถ่ายทำมาหลายร้อยนัด พร้อมกับเอฟเฟกต์ระเบิดอีก สองสาม ลูก เรียกว่าจัดหนักรับน้องใหม่ที่ก่อนจะเปิดกล้อง พี่นกก็ส่งเทศไปเรียนคิวบู พร้อมกับเรียนยิงปืนมาหลายชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ แต่พอถึงสนามจริงเทศก็บอกว่าตื่นเต้นมากตั้งแต่อ่านบทครั้งแรก เพราะเป็นฉากปะทะที่ดุเดือดเรียกว่าฉากใหญ่ของเรื่องก็ว่าได้ค่ะ ดีก่อนถ่ายทำพี่เหมียวคอย brief อารมณ์ความรู้สึกของรณจักรให้เทศ เข้าใจว่าที่มาที่ไปก่อนจะส่งต่อให้พี่นกติวเข้มเรื่องยิงปืน ก็ต้องบอกว่าพี่นกประกบซ้อนแบบไม่ปล่อย detail ให้ตกหล่น เพื่อให้เทศนั้นเป็นตำรวจสุดเท่สมจริงมากที่สุดค่ะ ซึ่งหลังจากที่ถ่ายคัดคนร้ายค้ายาปะทะกับตำรวจไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงการเจอกันครั้งแรกของพระเอกนางเอกอุ้มเทศ ที่สถานการณ์ในเรื่องคืออุ้มต้องจับพลัดจับผลูมาอยู่ในดงของคนร้าย ทำให้เทศเข้าใจผิดว่าอุ้มนั้นเป็นนางนกต่อ รวมกับขบวนการค้ายา พอเห็นใจพิสุทธิ์วิ่งหนีสับๆไปในป่าก็เลยวิ่งตามไปจับ แต่ตัวใจพิสุทธิ์นาทีนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครกันหนีเอาไว้ก่อนรณจักรเลยวิ่งตามไปก่อนที่ใจพิสุทธิ์นั้นจะสะดุดล้ม เทศและเอาปืนจ่อพร้อมกับสั่งให้หันหน้ามา และทันทีที่สบตากันก็มีช็อตไปชั่วขณะ เพราะไม่คิดว่าคนที่ตนตามนั้นจะเป็นหญิงสาวหน้าตาสวย เนื่องจากใจพิสุทธิ์นั้นใส่ฮูดปิดหัวอยู่ตลอด ก่อนที่จะทันได้รู้สึกอะไร รณจักรก็เห็นคนร้ายขว้างระเบิดมา รณจักรก็เลยใช้ skill รวบตัวใจพิสุทธิ์หลบระเบิดไปกองที่พื้น แถมยังเอาตัวบังระเบิดให้ใจพิสุทธิ์จนทั้งคู่นั้นหน้าชนกัน ตาสบตาโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ ก่อนที่รณจักรจะดึงสติความเป็นตำรวจกลับมาได้ สวมบทโหดกระชากใจพิสุทธิ์ขึ้นมาจากพื้นแล้วก็ลากตัวไปสอบสวนทันที ในตอนสอบไม่มีอะไรลุ้นเท่าที่รณจักรนั้นต้องรวบระเบิด เพราะก่อนจะถ่ายทำจริงพี่นกมาซักซ้อมท่าทางให้เอง แถมสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่างพร้อมกับบอกว่าท่าต้องเป๊ะคิวต้องได้ แล้วทั้งคู่ก็ได้ทำตามสั่งและพอสิ้นเสียงคัดทั้งคู่ถึงกับหูดับไปเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าแค่หน้าจอเจอกันครั้งแรกก็ประทับจิตประทับใจ แต่จะเป็นรักแรกพบหรือเกลียดแรกพบกันแน่ก็ต้องรอดูกันค่ะ พลาดไม่ได้กับละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์มาร่วมลุ้นเอาใจช่วยความรักของคุณตำรวจรณจักรกับคุณครูหนูพุกไปพร้อมกัน ในทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีเริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ค่ะ